เป็นเฮือนไม้ พื้นยกสูงทรงลาวแบบ บูฮานเนาะนี่เนาะ เก่งเนาะตำฮูกเป็นน้อยๆเนี่ย ไปนี่โอ้บ้านเฮือนเพิ่นนี่ อันนี้เป็นเฮือนแป้นแต่ว่าหลังใหญ่เนาะท่านผู้ชม โอ้ผักบัวเพิ่นนี่ใหญ่ขนาดเนาะ แม่ คลาสสิกขนาดเนาะท่านผู้ชมนานมากนี่ จักคนตำนี่คือมีลายอันแท้นี่ ถือว่าลายเพิ่นตำนี่ถือว่าเป็นลาย พื้นบ้านของ พี่น้องลาวเทิงเฮานี่เนาะ บันทึกไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง <laughs> ผู้ใดเจ้าของเฮือนเนี่ย แต่เราก็บ่ฮู้ว่าลายหยังเนาะแต่ว่ารู้แต่ว่า เป็นลายที่ค่อนข้าง สวยงามดี ตาดังเลยบ่ งามได้ลายนี่ นี่เป็นลายผ้าขาวม้าลายผ้าพื้นบ้านเราน้อยๆส่ำนี้ก็ อาบน้ำเป็น ถือว่าช่วยเวียกช่วยงาน พ่อแม่ได้เนาะ เริ่มต้นจากเฮือนหลังนี้ท่านผู้ชมเห็นเนาะ เป็นเฮือนไม้ พื้นยกสูงทรงลาวแบบ บูฮานเนาะนี่เนาะ ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่มี ชนเผ่าผู้ไทยที่อาศัยอยู่เนาะ ดั้งเดิมเพิ่นเป็นชนเผ่าผู้ไทยแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ น่าจะมีพี่น้อง ลาวเทิงแบบมาอยู่ ปะปนกันไปเนาะท่านผู้ชม แต่เห็นเทิงเฮือนนี่ก็มี เด็กน้อย 2-3 คนนะแต่ว่าเราก็บ่ได้ขึ้นไป ถามไถ่เบิ่ง ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น <laughs> นางน้อย อายเด้อนางรู้จักเพิ่นรู้จักอายแล้วเนาะท่านผู้ชม อ๋อท่านผู้ชมเราเห็น เพิ่นตำฮูกทอผ้าเดี๋ยวเราสิไป แวะถ่ายทำ ตำฮูก ทอผ้าของเพิ่น สำบายดีแม่สบายดี เบิ่งเพิ่นตำฮูก เด้อ ลูกบ่
เออ
ลูกสาวบ่ตำฮูกเนี่ยอ๋อหลานน้อยเพิ่น กำลังตำฮูก เก่งเนาะตำฮูกเป็นน้อยๆเนี่ย โอ้ชื่อวอนบ่ สิประมาณ 11-12 ปีนี่แหละเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ถือว่าลายเพิ่นต่ำนี่ถือว่าเป็นลายพื้นบ้านของพี่น้องลาวเทิงเฮานี่เนาะท่านผู้ชมนี่เป็นลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นผู้เดียวนี่บ่
เสียนะก่อนไหม
ปูน
สี่คน
โอ้ลูกสี่คน
ตะเจ๊ะบ่ตะเจาะนะ
สกัด
ตะสกัดนะจะเป็นเจ๊ะ
คันไม่เจิงก็เจ๊
เออ
โอ้แต่ไว้ใช้เองมีคนซื้อก็ขายแม่นบ่
เออแม่นละ
แต่แบบนี้นี่ผืนหนึ่งเท่าใด
ใจเบิร์นไปโปนทางไง
โอ
ทัน้หมูกระจายบ้านทางไงเนี่ยแต่ใจ
แล้วว่าคันผู้ไว้แหละสองมื้อ
สองมื้อ
มื้อหนึ่งสองมื้ออันคือน้องเพิ่นนี่เฮ็ดบ่ไหวนะสี่มื้อ
สี่มื้อยังได้ผืนหนึ่งเนาะโอ้80,000กีบเพิ่นว่าเนาะผืนหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตำหุกทอผ้าแล้วก็พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งกลางบ้านเนาะถือว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่พอสมควรเนาะถือว่าสภาพบ้านเรือนก็หลังใหญ่แล้วเนาะแต่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายหลังนี้เนาะท่านผู้ชมโอ้หลังนี้ถือว่าใหญ่แล้วหลังนี้เนาะนี่ครับโอ้บ่ธรรมดาได้บ้านนี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าค่อนข้างมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีเนาะบ้านนี้เนาะแต่ว่ายังรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้แต่ว่าบ้านนี้ดีที่ว่าเป็นบ้านที่มีไฟฟ้าแล้วเนาะท่านผู้ชมแล้วก็มีโรงสีแล้วเนาะแต่บางหลังคาเพิ่นก็ยังตำข้าวอยู่แต่ว่าส่วนหลายนั้นเพิ่นมีโรงสีน้อยแล้วเนาะแต่ละหลังคาเรือนไปนี่โอ้บ้านเรือนเพิ่นนี่อันนี้เป็นเรือนแป้นแต่ว่าหลังใหญ่เนาะท่านผู้ชมเบิ่งสังเกตเบิ่งมีต้นพร้าวต้นหยังหลายเนาะย่างเลาะไปตามกลางบ้าน
เออ ทางนั้นได้เดือนอันนั้นนะ
เลาะเบิ่งเพิ่นตำฮูกตำหอยไปบ่ถ่ายไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะบ้านเฮาบ่เห็นแล้วบ่มีแล้วตำฮูกยังเห็นแต่อยู่เมืองนอกนี่แหละ โอ้อันนี้เป็นทางพื้นได้แม่นบ่
อืม
เราต้องปีนเบิ่งทางนี้เนาะ
เออ
ว่าอันนี้ ตั้มขายบ่ไอ้
ตำไข่
ทำได อ๋อที่ว่ามีคนมารับซื้อบ่
คนนะคนลาวนั่นแหละสิ
พื้นเท่าได้แบบไหน
400,000
โอ้
500,000เท่านั้นแหละ ต่ำกว่า400,000 500,000
400,000 500,000ว่าโดนบ่จังได้พื้นหนึงเนี่ย
ชุดนี้
จักมื้อ
เอ้ย ฮอดเดือนนั่น
<laughs> ใช้เวลาเป็นเดือนไว้ได้พื้นหนึง ทางพุ่นก็แม่นบ่อ่ะ
แม่น
ไปเบิ่งกัน ลานน้อยเนี่ย เบิ่งเฮือนฮูกเพิ่นท่านผู้ชม เอ้ยเฮือนฮูกเพิ่นมี4เฮือนโห 1 2 3 4เฮือน จักคนต่ำนี่คือมีลายอันแท้นี่ ว่าเฮือนฮูกคือมีลายแท้นี่จักคน4คนบ่
สี่คน สาม
3คนต่ำ3คน โถ่1 2เฮือนฮูกมี4เฮือนผ้าขม้าก็ต่ำบ่ แพรก็ต่ำบ่ แพรก็ต่ำเนาะ ท่านผู้ชม เบิ่งการ เป็นอยู่ของพี่น้องเพิ่นเนาะท่านผู้ชม สภาพการบ้านเฮือนเพิ่นก็เป็นจังซี่ บ้านนี้37หลังคาที่ว่าอาชีพหลักนี่เฮ็ดจั่งใด ไป เขา โอ้อันนั้นมันหยังน่ะคือเพแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ แต่ว่า อากาศดีเนาะแดดออกมื้อนี้ แต่ว่า ดีหลายมื้อนี้พยายามหลังนี้ก่อน <laughs> ผู้ใดเจ้าของเฮือนเนี่ย โอ้เฮือนเพิ่นนี่บ่ ผู้ใดตำฮูกนั่น โอ้ผู้นี้เนาะเสื้อ โอ้เสื้อเหลืองๆนี่บ่ตำฮูกนี่ เบิ่งเพิ่นไปเบิ่งเฮือนฮูกเพิ่นก่อนเนาะท่านผู้ชม เบิ่งตำฮูกก่อน นี่ นี่เป็น เรือนฮูกเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ช่วงนี้เพิ่นพักผ่อนเพิ่นบ่ได้ตำแล้วเนาะ ถือว่าเบิ่งลาย เนี่ยลายอันนี้เป็นทางน่าจะเป็น แต่เราก็บ่ฮู้ว่าลายหยังเนาะแต่ว่าฮู้แต่ว่า เป็นลายที่ค่อนข้าง สวยงามดีท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นตำขายแล้วเนาะ ผัวแล้วสานติบข้าวเนาะเมียแล้วตำฮูกบ่
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นสานติบข้าว คำไปขายก็หน่วย 50,000 บ่ 50,000 เนาะ แต่มีคนมารับซื้อฮอดเรือน สิ้นน่ะก็ตำขายบ่สิ้นน่ะ
ขาย
ขายคือกัน แบบนั้นเท่าใดน่ะพื้นแบบนั้นพื้นเท่าใด
400,000 ดูจริงๆ
400,000
400,000
ถือว่าขึ้นกับลายมันบ่
ขึ้นกับลายมันเขาเอาแนว
อ๋อ
ลายงาม บางทีก็500,000ก็มี
ตัวใดเฮ็ดยากก็แพงเนาะ
เอ้ย
แต่ว่านี่เป็นขั้นตอนหยิบ ก้นติบข้าวเนาะโอ้ แบบนี้ใช้ดีเลยนี่มีแต่ติ๋วมันนะ
บางทีมัน
ทนละ จักมือแล้วนี่
คันเฮ็ดแท้ก็ช่องมือแล้ว
สองมือมือหนึ่งเราตอกบ่
มือหนึ่งเราตอกชานโอ้ยสามมือเลย
มือหนึ่งเราตอกมือหนึ่งสานเนาะ
คันอีกชานผ้ามันอีก
สามมือ
สามมือกำหนด
ได้ 50,000 เนาะ
50,000ลายเบิ่ง
สานเองบ่ทางนั้น
ใดสนใจอยากได้ติบข้าวก็ ติดต่อหาทีมงานของเราได้ เพิ่นเฮ็ดขายเด้อนี่หน่วยหนึ่ง50,000
50 25 ก็มี
จักสาน
35ก็มี
ตำหูกทอผ้าครบเนาะบ้านนี้เนาะ
40 ก็มี
ครับบันทึกไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง อันนี้พ่อนุชชื่อเพิ่นเนาะ บ้านภูไทเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะถือว่า ว่างจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็สานติบข้าวขาย
แล้วก็ยาวโจดอะ
นี่แหละมีลูกสาวสองคนนี่โอ้ย พอดีเป็นตาแพงลูกสาวกันเนาะ เฝ้าพ่อ อยู่นำพ่อเนาะ นี่เบิ่งนานพักเพิ่นก่อน โอ้ผักบัวเพิ่นนี่ใหญ่ขนาดเนาะ แม่ คลาสสิกขนาดเนาะท่านผู้ชมนานพักนี่ เบิ่ง โอ้ยใหญ่ๆนี่บัวเพิ่นนี่ เนาะส่ำนิ้วมือเลยเนาะท่านผู้ชม คลาสสิกคลาสสิกอุ้ย บ่ได้ตำฮูกบ่แม่ บ่ได้ตำ ตำบ่
เจ๊เก้งมาดอเจ๊เก้
บ่ไอ้ ตาดังเลยบ่
เออตะดัง
ตาดังเลย บ่ได้ตำบ่มื้อนี้
อืม
ตำฮูก
ลูก
ลูกตำบ่
เออ
เนาะลูกสาวบ่
น่ะเราก็โมหรออ่ะ ผู้เช้า
ลูกสาว
ผู้เช้า
อ๋อ
ตักน้ำ
ตั้งน้ำ
อืม
เออ ถือว่าเฮือนฮูกเพิ่นมีสองอันเนาะ ตัวนี้สิ้นบ่
ไอ้ย่อ น่ะเราย่อ เชื่อ
เสื้อ
เชื่อ
เออ เป็นเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเด็กน้อยซำนี้แล้วฮู้แล้วเนาะผมเราเนาะ ฮู้บ่
ความลาว
ฮู้เนาะ แต่ว่ารุ่นผู้เฒ่าแล้วบ่ฮู้เนาะ
โอ้โห
รุ่นนั้นบ่ได้เรียนเด้เนาะรุ่นนั้นเนาะ
เฮียนแล้วพุทธสอง
มันนำ
มีเฮา
เรียนอะไรสูง
เจ้าในอยู่จักคนในครอบครัว
อันนี้บ่
แม่น
ครอบครัวเลย
แม่น
42 คนเอา42ครอบครัว
42ครอบครัว
มีหลังคา30 37
37หลังคาแต่ว่า42ครอบครัว อ้าวหลังจากนั้น แล้วก็มาเลาะชม บรรยากาศภายในบ้านต่อนะท่านผู้ชม เนาะแต่ว่าอาชีพหลักๆเพิ่นก็เฮ็ดไร่แล้วก็เฮ็ด สวนมันเนาะช่วงนี้ เฮ็ดสวนมันก็พอได้ กุมอยู่กุมกินอยู่เพิ่นก็เนาะ ได้เงินจากการขาย สวนมันสวนหยังเนาะท่านผู้ชม ไปเข้าไปทางนี้เพิ่นเบิ่งเพิ่น ตำหุตำนั่นเนาะท่านผู้ชม เนาะโอ้ยเข้ามาเฮือนใดก็ พอแต่อัน เพิ่น ตำหุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เพิ่นตำแพเด้อ นี่เพิ่นตำแพตะล่องเนาะท่านผู้ชม งามได้หลายนี่ ที่เป็นลายผ้า ขาวม้าลายผ้าพื้นบ้านเราสำบายดีอ้าย เบิ่งตำหุกเด้อ ใต้ตำหุก <laughs> มาเบิ่งเฮือนหลังนี้ต่อนะท่านผู้ชม ตำฮูกคือกันเนาะลาย แต่ว่าลายเพิ่นก็จะแตกต่างกันไปตาม ฝีไม้ลายมือของแต่ละ ครอบครัวเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มเพิ่นเห็นเพิ่น เพิ่นกลับจากไร่จากนามา ตักน้ำตักหยังนึ่งข้าวนึ่งในเด้อ เบิ่งเพิ่น เตรียมตำฮูกตำหยังสบายดีอ้าย <laughs> สบายดี <laughs> เบิ่งตำฮูกซั่นบ่ เพิ่นบ่ได้ตำเนาะ พักผ่อนบ่ ตำสิ้นบ่ตำหยัง
อันนี้แพ้นี่ชิ้น
เอาอันนั้นแพรตัวนี้เป็นตัวที่สิ้นตัวไปตำขายบ่
มันถือกับข้า
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นตำขายเนาะแต่ว่ามีคนมารับซื้อบ่ มีคนมาซื้อบ่
มี
มีอ๋อมีคนมาซื้อฮอดบ้านพี่เนาะท่านผู้ชม <laughs> โอ้นะตำเป็นบ่ตำหูกเป็นบ่ เข้าใจอยู่บ่ บ่เป็น
ในมือ
บ่เข้าใจ <laughs> เพิ่นบ่เข้าใจบ่บ่เข้าใจ
ใจ
แต่ว่าผู้น้อยนี่ตำหูกเป็นบ่
ตำมัน
ตำแพ
บ่เป็น
บ่ทันเป็น ยังบ่ได้เรียนบ่ โอ้ยังส่ำนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เรียนตำฮูกส่ำนี้ แต่ว่าผู้ใหญ่น่ะเป็นเนาะเพิ่นว่าแต่ว่าผู้น้อยส่ำนี้เพิ่นกำลัง ส่ำนี้เพิ่นกำลังเริ่มเรียนเด้อ เด้อขอบใจขอบใจ ขอบใจแม่เฒ่า <laughs> หลานน้อยเพิ่นอาบน้ำเมื่อแล้วเนาะท่านผู้ชม เก่งเนาะน้อยๆส่ำนี้ก็ อาบน้ำเป็น ถือว่าช่วยเวียกช่วยงาน พ่อแม่ได้เนาะส่ำนี้เนาะ ถือว่าเด็กน้อยพี่น้อง ลูกหลานพี่น้อง ลาวเทิงเผ่ามังกรเฮาได้ถือว่าเป็นคน ดุมั่นอยู่แล้วเนาะ นี่เนาะน้อยๆส่ำนี้เพิ่นก็ฮู้เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังก็ช่วยเวียกพ่อแม่ กลับเลยลุง ขอบใจขอบใจ <laughs> ก่อนกลับเนาะท่านผู้ชมได้เบิ่ง ภาพบรรยากาศที่ชีวิต โอ้ยม่วนหลายเนาะท่านผู้ชมการมา เยี่ยมยาม พี่น้องบ้านภูไทเฮานี่กันเนาะแต่ว่า มีการตำฮูกทอผ้าเป็น กิจกรรม เป็นอาชีพเสริมเนาะแล้วก็มีการสานติบข้าวมีการจักสานสานติบข้าว ตำฮูกทอผ้าเนาะ ถือว่าคักหลายคักหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวทีมงานเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านอื่นอีกเนาะท่านผู้ชม จังใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตาม ผลงานของ ทีมงานวิถีชนบทเฮาเนาะท่านผู้ชมขอขอบใจ